วันนี้เรามาอยู่ริมถนนสายเอเชีย กมที่ สี่สิบสี่ ตลาดหลวงปู่ทวดนั่นเองนะคะ ที่เห็นเป็นอาคารเหลืองๆหน้าต่างสีเขียวเป็นอาคารสวยงาม ซึ่งเป็นอาคาร OTOP นะคะ เพื่อบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน มีหลายห้องนะคะ ในระหว่างที่เดินชมตึกไป เราก็หาผลิตภัณฑ์เด่นของอำเภอมหาราช ก็พบว่าอยู่ที่อาคารสิบ คือห้องพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าห้องนี้เขาผลิตอะไรกัน เมื่อเข้ามาถึงก็จะมีชั้นวางรองเท้าด้านนอกนะคะ แล้วก็ผ่านม่านสีเหลืองไปนะคะ ก็จะเข้าไปด้านในห้องบรรจุภัณฑ์นะคะ ก่อนที่เข้าไปเราก็ต้องใส่รองเท้า สีขาวอันนี้ก่อน เข้าไปก็จะพบพนักงานนะคะ มาทำงาน ทักทายกันปกตินะคะ ก็จะไปดูนะคะว่าเขาทำผลิตภัณฑ์อะไรกัน ผลิตภัณฑ์ก็คือฝอยทองนั่นเองนะคะ จากร้านขนมไทยไวทีนนะคะ ก็เอาฝอยทองที่โรยสำเร็จแล้ว มาทำเป็นฝอยทองกรอบนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ว่าที่ห้องนี้เขาผลิตอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเอาฝอยทองมาชั่งให้ได้สิบกรัม แล้วก็มาใส่ในบล็อก ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ป้าเขาก็จะเอามาใส่บล็อก อ่า พอใส่บล็อกสวยงามแล้ว ก็ต้องไปเข้าเตาอบลมร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่บล็อก ให้มันดูสวยงามนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปอบลมร้อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ฝอยทองกรอบเนี้ยทำให้ผู้ที่ว่างงานมีอาชีพมีรายได้มาช่วยกันทำนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากไข่ก็ขายได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ผลิตได้วันละประมาณ สามพัน ชิ้นนะคะ ก็จะใส่บล็อกตามที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าฝอยทองทำไงต่อ อันนี้ก็คือฝอยทองที่เข้าบล็อกผึ่งไว้เพื่อจะรอเข้าเตาอบ อันนี้ก็คือขนมที่อยู่ในเตาอบลมร้อนนะคะ อบลมร้อนประมาณ ยี่สิบห้า นาที ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้ขนมไหม้ได้นะคะ อันนี้ก็จะอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะดึงออกมาตาก สีของฝอยทองก็จะสีอ่อนลงมานิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
เขาเรียกว่าฝอยทองกรอบนะคะ อร่อย หวานไม่มาก
อันนี้คือบรรจุภัณฑ์สำหรับฝอยทองกรอบนะคะสำหรับหนึ่งชิ้นก็ได้ฝอยทองกรอบประมาณนี้ เพื่อส่งร้านค้าที่สนใจจะเอาไปจำหน่ายเป็นชิ้นแบบนี้ได้นะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ อาจจะอยู่ได้ถึง สองถึงสาม เดือนนะคะ และอันนี้หนึ่งชิ้นก็จะมาบรรจุในหีบห่อขนาดใหญ่นะคะ บรรจุห่อใหญ่ก็จะเป็นตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ห่อใหญ่ก็จะมีจำนวนสิบชิ้น แล้วก็บรรจุลงกล่องเพื่อจำหน่ายต่อไปค่ะ